สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราจะมาเล่นเกมชินจังกันนะฮะเกมนี้ผมก็เคยเล่นตอน demo ไปแล้วนะฮะ
選んでみれば？
พอ เล่นแล้วรู้สึกว่ามันก็เล่นแบบคลายเครียดดีนะไม่ต้องแบบไปคิดมากอะนะครับโอเคก็เลยซื้อมานะก็ซื้อมาแล้วก็เพิ่งจะเอามาเล่นแบบ ช่วงนี้แหละนะครับโอเค เกมนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากคือแบบวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่ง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 อะไรเงี้ยแล้วก็สะสมคะแนนด้านขวาบนตรงนั้นนะฮะมันจะมีเหรียญเนี่ยก็เหมือนจะเอามาซื้อของอะไรพวกเนี้ย
お玉。
นี่ฮะเนี่ยเหมือนแบบซื้อ พวกนี้นะครับไม่รู้ว่าเอามาทำอะไรอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่ามันก็จะมีรายละเอียดมีอะไรพวกนี้ด้วย นี่อ๋อ เพิ่มเปอร์เซ็นต์นะก็คล้ายๆแบบเป็นพวกตัวละครที่แบบคอย support เรา นะฮะ
閉じるぞ。
โอเคอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อแต่ว่ามี
閉じるぞ。
costume
コスプレするぞ。
นี่ฮะไอ้พวก costume เนี่ยก็ต้องใช้เหรียญ
閉じるぞ。
ไอเหรียญคาชาคาชาอันเนี้ย นะครับ
メダル。
เนี่ยอันนี้ก็ใช้เงิน เหรียญเงินเอามาแลกอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับไอ้พวกเหรียญคาชาคาชาเนี่ยก็เราจะต้องเล่นแต่ละด่านนะแต่ละด่านแล้วเราก็จะได้มานะครับ ก็จะมี costume เพียบเลยนะก็จะมีตั้งแต่ระดับธรรมดา
コスプレするぞ。ノーマル。
นะฮะระดับธรรมดามันจะมีไอ้แต่ละชุดเนี่ย แต่ละชุดก็จะมี skill เห็นไหม skill ตรงเนี้ยมัน หลากหลาย นะครับจะหลากหลายมากเลยเนี่ยมีชุดมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
閉じるぞ。
แล้วก็ระดับ rare
レア。
นะนี่2ดาว นะครับครบยัง นี่ฮะ นี่ยังไม่ครบนะฮะเนี่ยก็จะมี skill อันนี้ระดับ2ดาวก็จะมี skill เพิ่มมาอีกช่องหนึ่งนะฮะ
閉じるぞ。
ต่อไป3ดาวนะฮะ
激レア。
เนี่ย3ดาว เนี่ยอย่างหน้ากากฮีโร่เนี่ยหน้ากากฮีโร่ก็จะมีพลังป้องกันเพิ่มมาอีกคือถ้าเราโดนทีเดียวเราก็จะตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมี special มีอะไรเนี่ย skill แต่ละอันก็จะแตกต่างกัน นะฮะ
閉じるぞ。
กบรู้สึกจะกระโดดสูง นะฮะเนี่ยกบกระโดดสูงได้อีกจังหวะหนึ่งนะฮะ เนี่ยแล้วก็แต่ละชุดที่บอกก็คือมันจะมีพวก
閉じるぞ。
skill แตกต่างใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบได้คะแนนที่แบบเพิ่มขึ้นทวีคูณเนี่ย 100% 200% แบบนี้เห็นไหมนะครับ
閉じるぞ。
นี่ฮะชุดเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เพียบ เยอะมากแล้วก็เอา
閉じるぞ。コスプレするぞ。
แล้วก็ระดับ rare super rare ป่ะ อันนี้
超激レア。
อันนี้แบบโจกีนะก็คือแบบระดับซูเปอร์นะฮะเนี่ยอันนี้ที่ผมใช้อยู่อันนี้นี่ที่ผมใช้พลังป้องกันมี3นะฮะแล้วก็เพิ่มคะแนนเพิ่มเพียบเลยนะฮะ
閉じるぞ。
นี่อันนี้ยังได้แค่ไม่กี่ชุดนะครับ เยอะอยู่นะยังอะไรเอ่ยอยู่เลย
閉じるぞ。
โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง เอา movie stage กับ normal เอา normal ก่อนก็ได้
ノーマルステージ。
เนี่ย ตรงเนี้ยแต่ละฉากอย่างเช่นเอาฉากแรกก่อนเนี่ย มันจะมี
ここにする。
target ด้านซ้ายล่างตรงนั้นน่ะนะครับก็คล้ายๆแบบเป็นพวก challenger ถ้าเราได้ 100,000 200,000 คะแนนมันก็คือปลดล็อกอะนะครับปลดล็อกของรางวัลแต่อย่างน้อยเราจะต้องได้ระดับแรกถึงจะผ่านฉากนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเรียก กองเชียร์มาได้เนี่ยหน้ากากฮีโร่อ๋อมี skill ใหม่เหรอ เล่นๆไปครับมันมี skill ใหม่ ตอนแรกของหน้ากากฮีโร่อันนี้จะเป็นกระโดด3จังหวะได้นะครับก็ใช้ได้1นาทีอันนี้อะไร Super Special Skill High Jump อ๋ออ่ะเปลี่ยนเลยก็แล้วกัน Select โอเค
閉じるぞ。
เปลี่ยนแล้วครับ
閉じるぞ。
ของแม่ แม่ตอนนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันจะเป็นไอ้นี่ดูดสายไหม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้เปลี่ยนเหรอ อ๋อแต่ no score อ๋อแต่ว่าไม่ได้คะแนนแต่ว่ามันเปลี่ยนเหรียญไงเปลี่ยนเป็นเหรียญเงินเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าไม่ได้สกอร์อ๋อโอเคนั้นต้องไม่เอาดีกว่า อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อดูด magnet โอเคนะครับของแม่มันจะเป็นแบบพวกดูดแม่เหล็กได้
閉じるぞ。
แล้วของพ่อล่ะ ของพ่อยังมีแค่ skill เดียวอันนี้เนี่ย
レア。
อันนี้ก็มีเหมือนกันอันนี้ใช้ยังไง ฮิโร่ซันอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่สามารถปลดล็อกได้
閉じるぞ。
ก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงเนี่ย
激レア。
มันก็มีเหมือนกันนะแต่ละคนก็มีเนี่ย
ノーマル閉じるぞ。
skill ทักษะ
レア。
อ๋อแม่โอ้โหแม่ใช้แลได้แล้วเหรอ ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะ
激レア。レア。
ยัง Magic Girl อ่ะลองดู โดนัทไหน ลองดูนี่นะ1 นาทีอ่ะลองดูดิ
閉じるぞ。
แล้วของหน้ากากฮีโร่ล่ะ
閉じるぞ。
หน้ากากฮีโร่ตอนนี้
レア。
ยังไม่มี
激レア。
โอเค
閉じるぞ。
อ่ะ เดี๋ยวเราลอง
戻るぞ。
มาดูฉากที่ผมยังเล่นแล้ว ถ้าเราจะเอาเนี่ย
ここにする。
ด้านซ้ายอ่ะผมเคลียร์หมดแล้วแต่ว่ายังเปิดกาชาไม่ได้เนี่ยมันก็เลยยังไม่ขึ้น
戻るぞ。
complete เราก็หมุนกาชาตรงเนี้ยเนี่ยหมุนมาที่ตรงนี้กาชา
ガチャ。
แล้วก็มันจะมีใช้5อันกับ50ก็เอา50ไปเลยทีละ10 ลูกนะฮะ
コスプレガチャ。
เนี่ย
えい。
อันนี้ซ้ำหมดเลยนะ ถ้าซ้ำเนี่ยมันก็จะเอามาเพิ่มเลเวลนี่ฮะ ถ้าอันไหนซ้ำมันก็จะเป็นเพิ่มเลเวลชุดของชุดนั้นไป นี่
閉じるぞ。
เนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรเอ่ย ถ้าได้มันจะมีเขียนเลยว่าได้มิวมาเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงก็ได้
コスプレガチャ。えい。
<laughs> ได้ซ้ำหมดเลย โอเค เนี่ยได้ซ้ำหมดเลยนะ
閉じるぞ。
งั้นก็ไม่เอาละ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า โอเค ฉากที่ 21 แล้วนะฮะ
ここにする。
เนี่ย โอ้โห คะแนน ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดด้วยแหละ เพราะว่าชุดบางอันมันคะแนนมันไม่ทวีคูณไง ก็ต้องเอาชุดที่ว่าคะแนนมันทวีคูณไม่งั้นเป็นล้านอ่ะ <laughs> โอเค ลุยเลยสตาร์ท
スタート。
เล่นแล้วก็เพลินดีนะ
出発を進行。
ก็จะมีบาเรียฮะ อุ๊ย อะไร อ๋อ ไอของแม่ใช่ไหมที่ว่าเป็นเมจิก ของแม่ อ๋อ โอเค จังหวะที่เรากระโดดเนี่ย เราสามารถกดค้างไว้ มันจะคะแนนมันจะคูณ0คูณ2อย่างเงี้ยนะ จะได้เก็บลูกกระชานะ สีทองทองเมื่อกี้
ジャンプ。
โอ้ยตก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 
記録更新。
ได้มา2ล้าน ผ่านว่าไม่ผ่านมั้ง ต้อง10ล้านมาตอนนี้ ใช่ป่ะ 10ล้านหรือล้านหนึ่ง เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่
ノーマルステージ、ここにする。
10ล้านละ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
始めるぞ。
ต้องเล่นดีๆ กะจังหวะ ยิ่งวิ่งไปเร็วท้ายๆ กระโดดเยอะมาก ไม่ค่อยผ่าน นะฮะ เน้นให้คะแนนมันผ่านก็พอครับ คะแนนผ่านฉาก
出発を進行。スピードアップ。
กด A ค้างไว้ กดกระโดดอะ หลังจากที่เรากระโดดเสร็จแล้วเรากดค้างไว้อะ มันก็จะได้คะแนนคูณ2 แต่ก็ต้องระวังฮะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้กระโดด ไอ้หน้ากากฮีโร่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้กระโดด3จังหวะละ เปลี่ยน skill ไปเมื่อกี้ 6 ล้านละ
ジャンプ
ยังไม่ผ่านนะต้อง10 ล้าน เฮ้ย เกือบแล้ว <laughs>
ジャンプ
โอ้ยนั่นไงโดนละ อันนี้หลบไฟด้วย โอเคเริ่มไวละเริ่มไวละ เกือบ ก็โดนจนได้ <laughs> ตัวใหญ่ ถ้ากินนมแล้วตัวใหญ่นะโอ้โห ติดเหรอ <laughs> เกือบแล้ว ตัวใหญ่เจอติดฉาบเมื่อกี้เฮ้ยมีอันเหรอ เอาโดนเลย27 ล้านแล้วคะแนน เนี่ยเริ่มกระโดดเยอะแล้วตอนนี้ โดน โอ้โดนทีตายแล้วนะนั่นไง
記録更新。
โอเคได้มา42ล้านนะ น่าจะผ่านได้ Challenger ครบนะฮะแล้วก็ถ้าเรา level up rank up ตรงโบนัสอะมันก็จะมีทวีคูณคะแนนไปอีกเรื่อยๆนะฮะ
ノーマルステージ。
เนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหมฉากที่ 21เนี่ย
ここにする。
Challenger ด้านซ้ายครบหมดเลยนะฮะ
戻るぞ。
เหลือแค่เปิดคาชาอ่ะลองเปิดดูดิเผื่อได้
回してみればコスプレ。えい。来たぞ。
ไม่ได้ของใหม่เลยเนี่ย Got New Got New คือได้ของใหม่นะฮะ แล้วก็เช็คหน่อยโอเคฮะ
閉じるぞ。
เนี่ยโอเคได้ละ ก็จะผ่าน complete แล้วก็อันเนี้ยฉากใหม่มันยังไม่เปิดฮะถ้าฉากใหม่มันยังไม่เปิดอ่ะคือเราต้องไปเก็บ เปิดกาชาเพื่อที่จะเอาชุดคอสตูมเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้เรามี89แล้วเราจะต้องมี100ชุดถึงจะเปิดได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่น Movie Stage กันบ้าง
戻るぞ。映画ステージ。
ここにする。
22 ล้าน โอเค
始めるぞ。
อ๋อ ไอที่ว่าเป็น น่าจะเป็น skill ของพวกกองเชียร์ ผมพอจะเข้าใจละ <laughs> เออ
出発を進行。
มา ไป
ぴょーん。
เล่นแบบไม่ต้องเครียดบ้างครับบางทีเล่นเกมเครียดๆก็ <laughs> เอาเฮ้ยตก
最高記録更新。
โอ้ไม่โอ้ไม่ บางทีเล่นเกมบางทีต้องแบบ ใช้ความคิดใช้อะไรด้วยไงเออแต่ถ้าเกมนี้ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะ
映画ステージ、
โอ้ไม่
ここにする。
นี่ไงเชียร์เซตแล้วก็ด้านซ้ายเออมันเป็น skill ของพวกกองเชียร์ที่เราจะปลดล็อกอะนะฮะ โอเคก็เข้าใจมากขึ้นละ
スタート。
เดี๋ยวเราต้องได้คะแนนอย่างต่ำ จาก Challenger นะถึงจะผ่านฉากที่บอกไว้นะฮะ
それじゃあ行きますか。よっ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 ぴょーん。スピードアップ。よっえいよっえよっえいえいスピードアップ。
เอาอดได้ไอ้นั่นบางมันจะมี item บางชิ้นที่ว่าสามารถดูดได้นะมีอมยิ้มกับแม่เหล็ก
磁石だぞ。
เนี่ยแม่เหล็กที่ใช้ได้นานหน่อยนะ
スピードアップ。
ผิดจังหวะ โดนเลย
ジャンプ。
พอมันเริ่ม speed มันเริ่มไวนี่คือแบบบางทีก็ตาลายนะ
ジャンプ。
โอ้ยแต่มันเอ้ยลง
記録更新。
ล่วงง่ายๆเลยรอบนี้ ผ่านมาเมื่อกี้
映画ステージ、
โอเคผ่านอยู่
新しいステージが解放されたぞ。
เมื่อกี้ได้ 8 ล้านนะเนี่ยผ่านละเดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ฮะ
ここにする。戻るぞ。
นะ
ここにする。
อันนี้10 ล้านโอเคลองดู
始めるぞ。
ฮาจิเมรุโด
うほほい、行くぞ。よっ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 
เอ้ยระวังระวังระวัง เมฆสีดำระวัง หลบให้ได้ฮะ กระโดดโดนก็เสียเลย damage ไอ้พวก ผักเผือกอะไรที่มันอยู่เนี่ยมันยังเหยียบได้ไอ้พวกนี้มันเหยียบได้ฮะ ไอ้เวลาเราเหยียบพวกนี้มันก็จะมีขนมลอยมาอีกด้วยนะ เหยียบไอ้พวกผักพวกอะไรพวกนี้มันจะมีขนมแทรกมาบางครั้ง เฮ้ยระวังระวัง โอ้โห โอ้โหระวังเอ้ยเกือบ ขนมลอยมา โอ้ย ได้อมยิ้ม อมเขียนอมเขียน มันจะดูดเลยฮะแต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นาน โอ้โห ข้างบน9 ล้านแล้ว อันนี้ไปตาม step เลยเฮ้ยเยอะแยะหมดเลย เฮ้ยเยอะเลยวะ เฮ้ย โอ้โอ้เริ่มไวแล้วเริ่มไวแล้ว เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง ไม่ชอบ หมดแล้วหมดแล้ว
ジャンプ！最高記録！
21 ล้าน
やりましたな。
เนี่ย level up แล้วนะฮะ rank up นะครับเนี่ยก็ได้เหรียญมาอีก 5,000 แล้วก็ bonus score เพิ่มอีก 16% นะ <laughs>
映画ステージ、
โอเค
新しいステージが開放されたぞ。
เปิดฉากใหม่แล้วนะฮะ เมื่อกี้
ここにする？
โอ้ขาดอีกแค่ 4 ล้านเองนะ ก็จะได้ Challenger 3 อันเลย
戻るぞ。
เอาอีกสักฉากหนึ่งครับทุกคน
ここにする？
อันนี้ถ้าได้ระดับ 2 ไอ้ 17 ล้านก็ได้ 50 ลูก โอเค ไป ลุยกันเลย
始めるぞ。
出発を進行。
ช่วงเปิดเกมเข้ามาโหลดเกมเข้าฉากเนี่ยมันจะมี lag เล็กน้อยนะเหมือน frame rate จะตกบ้างอะไรเงี้ยนะช่วงเข้ามาแรกๆ เฮ้ยเกือบนะ บางทีก็ไม่ต้องไปกระโดดเยอะฮะ มันผ่านได้ <laughs>
ジャンプ
โอ้ย เนี่ยเริ่มถึงจังหวะแล้วเริ่มไวแล้วเริ่มไว โอ้ย โดนหมดโดนหมด โอ้ย
最高記録更新。
สไลด์ล่วงไปเลย โอเค ได้มา21ล้าน ผ่านไหมระดับ2เมื่อกี้
映画ステージ、ここにする。
ได้อยู่นะอีกแค่4ล้านก็ได้แหละได้ระดับ3นะ โอเคเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยการหมุนกาชา
戻るぞ。回してみればコスプレ。
หมุนกาชากัน ได้ซ้ำมาก็โอเคฮะ ได้ชุดใหม่มา 2ชุด
新しいステージが開放されたぞ。
นี่ไง ปลดล็อกฉากใหม่แล้วมันก็จะบอกเรา นี่ หน้ากากฮีโร่ระดับ6แล้วเหรอ
閉じるぞ。
แล้วก็ ลองดู
ここにする。戻るぞ。ガチャ。コスプレガチャ。
เอา10อันเลย
コスプレ。これは。
เฮ้ยแบบนี้คืออะไร บางทีมันขึ้นแบบนี้เฮ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้ใหม่ของใหม่มานะพาราไดซ์ชินจัง ก็เดี๋ยวค่อยไปดูฮะว่าแต่ละชุดมันมี
閉じるぞ。
skill อะไรแปลกๆไหม โอเค มันมีอะไร อ๋ออันนี้2อันอ่ะอันนี้ของนั่นเลย
コスプレ来たぞ
คิตาโซมาแล้วนะ3มีแต่ของเก่านี่ไงของใหม่ มาแล้วฮิปโปโกะคินโปโกะ ชินจังเป็นชุดนักรบเหรอ ไหนอีกสักรอบดิ
コスプレこれは。
ได้นิวมาใหม่โอ้ได้นิวมาเยอะเลยรอบนี้ เนี่ยสปายชินจัง <laughs> ไม่เคยดูการ์ตูนมันเลยนะมังงะก็ไม่เคยอ่านนะฮะดูแบบผ่านๆนะต้องเรียกว่าดูผ่านๆโอเค
閉じるぞ。
เอาอีกสักรอบนึงดิเอากาชาอีกสักที่หนึ่ง
戻るぞ。ノーマルステージ。
เนี่ยโอ้เพียบเลยยังไม่ได้เคยเปิด
回してみれば。
อ่ะเอาสุดท้ายละ
コスプレ。
โอ้ได้นิวเพียบเลย โอ้นิวหมดเลยนะทุกคน
新しいステージが解放されたぞ。
ได้นิวหมดเลยอ่ะ ดูดิ ซ้ำอ่ะ
閉じるぞ。
อ๋อมีซ้ำบ้าง มีซ้ำ แต่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะนี่ครั้งแรกได้แบบเนี้ย <laughs> เต็มป่ะ ขาด2อันเหรอ ขาด2อันนะ โอเคครับทุกคนฮะ
戻るぞ。
ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมาเล่นอีกนะเล่นแบบ ไม่เครียดอะนะฮะเล่นแบบไม่เครียดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นแล้วก็สนุกนะตอนนั้นผมซื้อโซนญี่ปุ่นมั้งบน Nintendo Switch นะ ซื้อโซนญี่ปุ่นตอนมันลดราคาตอนนั้นเหลือประมาณ100หน่อยๆเองไหม100 บาทอะ100กลางๆอะนะฮะแต่ว่าปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะ ข้ามประเทศไปซื้อได้แล้วนะครับถ้าจะซื้อโซนญี่ปุ่นก็ต้องซื้อบัตรเติมเงินก่อนนะครับก็ต้องสมัคร ID ใหม่เพื่อที่จะเวลาเราใช้บัตรเติมเงินเนี่ยถ้ามันเหลือยอดเงินอ่ะเราไม่สามารถย้ายประเทศได้นะครับก็อาจจะง่ายๆก็คือเปิด ID ใหม่ซื้อเฉพาะโซนญี่ปุ่นไปนะครับโอเคครับทุกคนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย